ชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์ลิ้มรสอาหารไทยในแบบฉบับเชฟพงษ์ พงษ์ธร หินราชา ผู้ชนะการแข่งขันรายการเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ห้องอาหารกรีนเฮ้าส์และเทอเรส ที่ตั้งอยู่ในโรงแรมอวานีสุขุมวิทกรุงเทพมหานคร ติด บี ที เอส อ่อนนุชค่ะ สำหรับห้องอาหารกรีนเฮ้าส์และเทอเรสนะคะ เปิดให้บริการอาหารไทยร่วมสมัย มีบรรยากาศอบอุ่น เรียบง่าย สบายๆ พร้อมเทอเรสสวนสีเขียว ที่สามารถออกไปชมวิวมุมสูงของเมืองอ่อนนุชได้ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ทางห้องอาหารกรีนเฮ้าส์และเทอเรสก็ได้เชิญเชฟพงษ์มารังสรรค์เมนูพิเศษทั้ง สาม เมนู à la carte ที่พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้ชิมกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยทั้ง สาม เมนูมาจากแรงบันดาลใจของเชฟพงษ์ที่ผสมผสานระหว่างจีน ไทย และมาเลนำเสนอผ่านความสดใหม่ของวัตถุดิบ ควบคู่ไปกับการปรุงอาหารไทยที่รู้จักกันมาอย่างยาวนาน รังสรรค์ภายใต้รสชาติและรูปแบบที่แปลกใหม่ จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเมนูกุ้งแช่น้ำปลากับยำแตงไทย เสิร์ฟมาในหน้าตาคล้ายกับเซวิเซ่อาหารอเมริกาใต้ ซึ่งปกติกุ้งแช่น้ำปลาแบบไทยๆ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับมะระ แต่ครั้งนี้เชฟพงษ์ได้เปลี่ยนจากมะระเป็นแตงไทย พร้อมน้ำยำที่มีส่วนผสมของน้ำเสาวรสเป็นหลัก และปรุงกับไข่ปลาแซลมอน กับสาหร่ายพวงองุ่น ที่เข้ามาชูรสชาติให้ได้กลิ่นอายทะเลเบาๆ จานต่อไปเป็นแกงคั่วปูนิ่มกับหมี่ข้าวกล้องค่ะ แกงคั่วใบชะพูกรอบและแบบผัด รสชาติเผ็ดร้อนหอมกะทิ มาพร้อมกับไฮไลท์อย่างปูนิ่มและไข่ปู เสิร์ฟพร้อมกับหมี่ข้าวกล้องที่กินแล้วรู้สึก healthy ไม่รู้สึกผิดค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูเนื้อย่างน้ำตกวากิวค่ะ ตัวเนื้อสเต็กใช้ในส่วนของ top loin ที่มีมันแทรกในระดับที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ให้ความนุ่มและชุ่มฉ่ำกำลังดี เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวหลามผัดมันเนื้อที่ผัดจากตัวมันของสเต็กเนี่ยแหละค่ะ เสิร์ฟคู่กับผักสลัด ice plant หรือผักเกล็ดหิมะกรอบฉ่ำที่มีรสชาติเฉพาะตัวตัดเลี่ยนจากสเต็กได้ดีเลยค่ะ ทั้ง สาม เมนูนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนลิ้มรสผ่านห้องอาหารกรีนเฮาส์และเทอเรสตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่โรงแรมอวานีสุขุมวิทแบงคอก ที่ตั้งอยู่ในเซ็นจูรี่เดอะมูฟวี่พลาซ่าสุขุมวิท เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ติดกับ บี ที เอส อ่อนนุช ยังไงก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ